ตัวลูกสาวออกมาเชิญค่ะนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องให้คนเป็นแม่พาไปรับตัว สาเหตุที่ต้องให้คนเป็นแม่พาไปรับตัวมีเหตุผลสำคัญประการเดียว คือจะได้รับมาไม่ผิดคนนะ สมัยก่อนบางบ้านมีลูกแฝดแฝดเหมือนนะคะ เหมือนจริงๆ วันงานก็ยุ่ง ก็ให้ลุงป้าน้าอาพาไปรับตัวก็ไปรับมาผิดคน คนถูกรับมาผิดก็เนียนไปเลยนะคะ วันงานแต่งตัวสวยงามแฝดเหมือนแยกไม่ออกนะคะ แต่วันนี้คนเป็นแม่ท่านอุ้มท้องมาถึงเก้าเดือนเต็ม ท่านยิ่งใหญ่มาก ท่านมีศักดิ์ศรีท่านมีสิทธิ์ จะยกลูกสาวคนใดก็ได้ในบ้านให้ไปเป็นศรีเป็นศักดิ์เป็นสุดที่รักของครอบครัวเจ้าบ่าว ให้กลายเป็นไม้ขนุนไม้ใหญ่เกื้อหนุนเกื้อนำผู้เป็นสามี ให้กลายเป็นสุภาพสตรีที่น่าชื่นชม ยกย่องของตระกูลอีกคนหนึ่ง เรียกได้ว่าผู้เป็นภรรยามีหน้าที่เป็นหลักใจให้ผู้เป็นสามี เป็นหลักชีวิตให้ลูกหลาน หน้าที่ในวันนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ เราทุกคนจึงต้องมารวมตัวกัน เพื่อได้เป็นสักขีพยานและร่วมกันอวยพร ให้เขาประกอบหน้าที่นี้อย่างดีที่สุด ค่ะ